แม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่จะไปปลุกพ่อกับน้องดีกว่า ทำไมวันนี้ตื่นสายจังนะ ตื่นสายกันจริงๆเลยเนี่ย พ่อคะ พ่อมีธุระหรือเปล่าวันนี้ พ่อว่าพ่อต้องไป ดูงานสักหน่อยหนึ่งอะข้างนอกบ้านน่ะ แม่ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะพ่อ รีบๆตื่นนะคะ โอเค เดี๋ยวพ่อตื่นแล้วล่ะ พ่อมานอนงีบเล่นเฉยๆ ป้าค่ะ โอเคไปรอพ่อข้างนอกเลย เดี๋ยวพ่อตามไป ไปแม่ได้อะไรกินมั่งวันเนี้ย แม่ทำน้ำพริกให้พ่อกินนะคะ กับไข่เจียว เช้าๆนี่กินน้ำพริกได้ไหมคะ พ่อไม่กินได้ไหมอ่ะ พ่อขอกาแฟสัก2แก้วได้ไหมแม่ กาแฟเหรอคะ โอเคค่ะ กาแฟก็ได้ เดี๋ยวแม่เอากาแฟให้นะคะ พ่อจะไปดูงานที่ไหนคะวันนี้ พ่อจะไปดูเนี่ยตรงนี้แป๊บเดียวเอง เขาบอกมาให้พ่อไปดูหน่อย อ๋อค่ะ เดี๋ยวเอากาแฟให้ค่ะ ขอบใจนะแม่ ไม่เป็นไรค่ะพ่อ เดี๋ยวแม่ไปปลุกคิตตี้ก่อน วันนี้ก็ต้องไปโรงเรียนนะ ทำไมตื่นสายอย่างนี้นะ เอ้ย ยายคิตตี้นี่นะ นอนตื่นสายทุกวันเลย ต้องให้แม่ปลุกทุกวัน คิตตี้เอ้ย อ้าว ตื่นแล้วเหรอลูก
ตื่นแล้วค่ะ
แม่ก็นึกว่ายังไม่ตื่น แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปทานข้าวกับพ่อไปลูกไป
ค่ะ
จะได้รีบไปโรงเรียนนะ
ค่ะ วันนี้ได้อะไรกินคะหนูไม่กินข้าวได้ไหมคะแม่
หนูไม่กินข้าวเหรอ แต่การกินข้าวตอนเช้าเนี่ย มันทำให้เรา หัวเราโล่ง ปลอดโปร่ง มีสารอาหารเยอะนะ หนูต้องใช้ความคิดเยอะ หนูไม่กินเลยเหรอลูก
กินก็ได้ค่ะ
โอเค กินสักนิดนึงก็ยังดีนะคะ
ค่ะ
โอเคไป
สวัสดี
ตอนเช้าเนี่ย อาหารเช้ามันสำคัญกับร่างกายเรามากเลยรู้ไหม ทั้งสองคนน่ะ
รู้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินจ้า
พ่อวันนี้พ่อจะไปไหนคะ
พ่อจะไปดูงานข้างนอกบ้านนิดนึงอ่ะ วันนี้เลิกเรียนกลับบ้านเร็วๆนะ รู้ไหม
ค่ะ
แม่เอาข้าวมาให้คิตตี้สิ ได้จ้ารอแป๊บนึง
งามอร่อยจังเลย
กินเยอะๆนะคิตตี้รู้ไหม
ค่ะ
อาหารเช้ามันสำคัญ แต่พอดีพ่อกินข้าวเช้าไม่ได้อะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ
แม่ซื้อมาจากไหนคะ อร่อยจังเลย
อันนี้แม่ทำเองนะจ๊ะ
สูตรแม่อร่อยจริงๆเลย
ปากหวานจริงๆเลย อ๋อแม่เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ คิตตี้เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ เดี๋ยวสาย
ค่ะ
ไปค่ะคุณ ไปค่ะคุณเดินทางปลอดภัยนะ ไปแล้วแม่ ไปแต่เช้าเลยวันเนี้ย ว่าจะหยุดพักผ่อนสักหน่อย แต่ก็กลัวเสียงาน ไปดูงานสักหน่อยดีกว่า มันอยู่ไม่ไกลหรอก รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันมีไหมนะ เอามอเตอร์ไซค์พ่อหายไปไหน พ่อจอดรถไว้ฝั่งนี้พ่อก็ลืมไป หาแต่ฝั่งนู้น โออ่าน
โอเค
ติช โอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยพาใครมา ไม่มีใครผ่านมาเลย โอ้ยตายแล้ว โทรหาปอตึกตึกหน่อยดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ โทรหา รถวีวอหน่อยดีกว่า เอ๊ะแม่ไปดูพ่อก่อนสิ รู้สึกแปลกๆ ขับรถไปเลยดีกว่า เอ้ย รู้สึกแปลกๆ ไปดู ลืมบอกลูกเลยว่าแม่ไปไหนอะ ตายแล้ว ไปดูหน่อยสิ ขี่ไปหาพ่อที่พ่อดูงานดีกว่า ไอ้นั่นอะไรอะ ไม่เห็นมีเลยค่ะ พ่อนี่นา แล้วรถพ่อหายไปไหนเนี่ย พ่อเป็นอะไรคะ พ่อ โอ้ยแม่มาได้ไงเนี่ย ก็แม่รู้สึกแปลกๆใจวิววิวก็เลยแวะมาดูค่ะ เผื่อพ่อเป็นอะไร พ่อ พี่รถชนหมาแล้วหมามันก็หนีไปแล้วอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่พาเข้าโรงพยาบาลค่ะ ช่วยพ่อหน่อยนะพ่อลุกไม่ไหว
อยู่
แล้วก็เต้นโอ้โอ้ตายละพ่อเดินได้ขาข้างเดียวอะแม่ช่วยพ่อด้วยไปไปพ่อไป โอ้ยพ่อเดินได้อย่างเงี้ยนะแม่เดินได้ขาเดียวมือก็ หุบมือไม่ได้เลยโอ้ยตายแล้วพ่ออาการหนักมากเลยนะคะเนี่ยไปหาหมอกันดีกว่าพ่อกระดึบกระดึบไปค่ะ โอ้ยพ่อเจ็บเหลือเกินนะแม่ อดทนหน่อยค่ะพ่อถึงโรงพยาบาลแล้ว ไม่ต้องคุยกับหมอหรอกมั้งคะเข้าไปเลย เดินเลยหมอยืนอยู่แต่ตรงนี้ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ หาพยาบาลเลยดีกว่า หาพยาบาลซักประวัติข้างหน้าเลยนะคะ นั่นไงตรงนั้นแน่ๆเลยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณพยาบาล เป็นไรคะ อุบัติเหตุรถชนหมานะคะ อ๋อเป็นเมื่อตอนไหนคะ เมื่อกี้เนี่ยค่ะอ๋อชื่ออะไรคะ ชื่อตาโอค่ะ โอเคตาโอนะคะ โอเคเป็นตรงไหนมั่งคะ หัวเข่าครับ แล้วก็เจ็บตรงแขนด้วยครับ รู้สึกว่ามันจะขยับไม่ได้ โอเค คุณจะเอ็กซเรย์ไหมคะ เอ็กซเรย์นี่เสียค่าใช้จ่ายไหมครับ เอ็กซเรย์นี่ก็จุดละ300นะคะ ฮะ300เลยเหรอ โอ้ผมหายแล้วผมไม่เจ็บแล้วผมกลับบ้านดีกว่า โอ้ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆคุณลุงใจเย็นๆนะคะ ให้คุณหมอเช็คดูก่อนนะคะเดี๋ยวเกิดอันตรายอะไรขึ้นมา งั้นผมไม่เอ็กซเรย์ครับผมเจ็บนิดเดียวล้างแผลอย่างเดียวครับ โอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเชิญไปข้างห้องพยาบาลอีกห้องหนึ่งเลยนะคะคุณพ่อเอ้ยคุณลุง ได้ครับป้าคุณ พ่อคะทำไมพ่อไม่เอ็กซเรย์คะพ่อกลัวหมดเงินเยอะนะพ่อไม่ได้เจ็บมากหรอกเมื่อกี้แม่เห็นพ่อร้องโอยโอยนะคะ ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคนไข้ ผมขอล้างแผลหน่อยครับ ค่ะได้ค่ะเยอะนะคะเนี่ยปวดมากไหมคุณลุง ผมไม่ปวดหรอกครับ ปวดแค่นิดเดียวเองแต่เนี่ยมันจะบวมนะคะพรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้ถ้ายังไงถ้าไม่หายก็มาหาหมอนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วค่ะไป จ่ายค่ารักษา ตรงเคาน์เตอร์ข้างหน้าได้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะคุณพยาบาล
จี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 
เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะคะพ่อ
เออ
โอ้ยพ่อรู้สึกว่าแปลกๆกับตัวเองมากเลยนะเนี่ย มารับยาค่ะอ๋อได้ค่ะทั้งหมด300 บาทนะคะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าปวดแผลตรงไหนก็ มาหาหมออีกได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะป่าพ่อเสร็จแล้วล่ะโอ้โหเป็นมัมมี่เลยนะเนี่ยไหนบอกว่าเป็นนิดเดียวทำไมพยาบาลพันเยอะขนาดนี้ล่ะคะ โอ้ยตายแล้ว ป้าแม่อุ้มเองแม่เป็นหญิงแกร่งเดี๋ยวแม่อุ้มพ่อเองนะคะ ไปเถอะ โอ้ยพ่อเจ็บโอ้ยเจ็บเหลือเกินพ่อลองเดินเองสิคะแม่เมื่อยแล้วล่ะ พ่อเดินได้ไหมคะพ่อเดินได้ปะพ่อเดินได้อย่างเงี้ยพ่อปวดขาข้างนึงอ่ะพ่อเดินได้อย่างเงี้ยไปแม่ปะโอ้ยตายแล้วจะรอดไหมเนี่ยพ่อมาแม่ตามพ่อมาเร็วๆไม่เข้าบ้านเหรอ อะไรพ่อไปก่อนแล้วนะพ่อปวดขามากเลย โอ้ยเจ็บหัวเข่าเดินก็ไม่ได้โอ้ยมือก็งอไม่ได้ตายแล้ว โอ้ยตายแล้วทำไงดีพ่อจะทำงานไม่ได้อีกเป็นเดือนเลยนะเนี่ย อ๋อพ่อไปเป็นอะไรมาทำไมเป็นมัมมี่มาแบบนี้ล่ะคะเหมียว อ๋อคิตตี้คิตตี้เอายาให้พ่อกินด้วยแล้วพ่อเข้าห้องนอนก่อนเนาะ โอ้ยตายแล้ว ไม่ไหวแล้วพ่อขอนอนก่อนแล้วกัน เดินก็เดินได้ท่าเนี้ยอย่างเดียวอะไม่ไหวแล้วนอน โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน พ่อมันเจ็บขนาดนั้นเลยนะคะ โอ้ยพ่อหิว เอาอะไรมาให้พ่อกินหน่อยได้ไหมพ่อเดินไม่ได้ เมื่อกี้พ่อสู้เดินนะนั่นน่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เอาอาหารกับยามาให้กินแล้วก็พักผ่อนนะคะพ่อ ตายแล้ว สงสัยจะทำงานไม่ได้อีกเป็นเดือนเลยนะเนี่ย เออพ่อเจ็บ